สวัสดีครับอยู่กับเกม Black Clover M นะครับวันนี้ผมจะมาสอนผ่านโถงภาพลวงตาใครยังไม่ผ่านนะครับวันนี้ผมมีแนวทางและเคล็ดลับแบบใหม่มาให้ดูนะครับผมด่านที่สามไม่ใช้แอตตาด่านที่สี่ใช้แอตตาแต่ไม่ต้องใช้การ์ดของมันนะครับและด่านที่ห้าจะใช้แนวทางไหนเดี๋ยววันนี้มาเจาะลึกทำของกันนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe และไปรับชมกันได้เลยครับแล้วก็อย่าลืมถ้าใครสนใจที่จะเติมเกมราคาถูก Black Clover M แล้วก็รับเติมเกมเหมือนกันนะครับร้าน Stella Go Pass ก็มารับบริการกันได้เลยนะครับร้านเราเนี่ยเติมโคตรเร็วปลอดภัยบริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทางร้านเราบริการแบบใสสะอาดถ้าสนใจเติมเกมแล้วแล้วก็ก็ฝากบอกกันจากเจเมอร์ด้วยนะครับขอบคุณครับก็มีหลายคนส่งเข้ามาเยอะมากนะครับว่าทีมด่านสามเนี่ยไม่มีแอตตาใช้ยังไงดีนะครับหรือว่ามีแล้วเนี่ยมันไม่ไหวนะครับมันจะใช้อะไรได้บ้างก็ขอแนะนำนะครับทีมนี้เลยคือโนเอลนะโนเอลเนี่ยแหละครับเป็นตัวที่จะจบด่านนี้ได้ดีเพราะว่ามันตีหมู่นั่นเองแล้วก็โล่ของเขาค่อนข้างหนานะครับถึงแม้ฟาน่าเนี่ยเหมือนจะมี skill ล้างโล่ใช่ไหมครับแต่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะใช้ในรูปแบบไหนในการอาจจะสู้กับทีมนี้นะครับเพราะว่าเราต้องจบพร้อมกันในในครั้งเดียวนะครับเออไอสามตัวเนี้ยแต่ผมไม่รู้เนี่ยของแต่ละคนจะไหวได้แค่ไหนนะครับแต่ขอแนะนำและก็ให้วิธีการทำของไว้ก่อนยังไงดันนี้ยังมีเวลาให้คุณเนี่ยตั้งสิบสามวันนะครับผมคิดว่ายังมีเวลาให้คุณได้สามารถทำของขึ้นมาได้นะครับในสิ่งที่ต้องการในวันนี้และสามารถใช้ในอนาคตได้ดีแน่นอนครับมาดูที่โนเอลครับทีมนี้นะครับมันเป็นทีมที่ต้องจบในสามตัวใช่ไหมมันต้องใช้โนเอลจะใช้ตัวอื่นอย่างเช่นไลอาร์ก็พอได้ใช่ไหมครับได้อยู่แต่ว่าโนเอลเนี่ยมันคือมัน save ได้มากกว่านะทุกคนอ่ะมาดูกันว่าทำยังไงกันบ้างของของผมนะครับได้ยกมาจากเจ้าจูเลียสหากทุกคนเห็น status เนี่ยไม่ต้องตกใจทุกคนทำได้เหมือนกันครับเพราะว่าทุกคนถ้าไม่ทำเนี่ยลำบากแน่นอนด่านอนาคตก็จะยากแบบนี้แล้วก็จะมีบอสที่ยากมากๆผมอาจจะเอ้ยโอ้โหพี่ของมันโหดมากทำไม่ไหวหรอกแต่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ทำไว้นะครับทุกคนทำได้และผมคิดว่าตัวผมมันก็ยังไม่ทำสุดด้วยซ้ำอ่ะมาดูของครับสิ่งที่เราต้องการจริงๆนะครับของที่เราจำเป็นมากๆก็คือ เอ็ม ดี เค crit rate เอาแค่สองอันเนี้ยผมว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วแล้วก็ crit dam นะครับสามารถค้ากันได้ก็คือขอให้มี crit rate ทุกอันนะครับแล้วก็มี crit dam แล้วก็ เอ็ม ดี เค นะสามค่านี้ติดกันไปหรือจะแบ่งแยกก็ได้ครับแต่ crit rate ห้ามหายเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ crit dam ด้วยติดสองอันนี้ไว้ก็เพียงพอที่จะสามารถจบได้ทุกดันแล้วแต่ว่าถ้าคุณได้ เอ็ม ดี เค มาด้วยเนี่ยยิ่งแจ๋วเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมีของชิ้นแบบรีออฟที่สองมาเรื่อยๆแล้วก็จะมีอนาคตได้อีกนะครับคุณอาจจะทำตอนนี้ไม่ไหวแต่อนาคตทำได้ผมอยากจะสอนด่านพวกนี้ทุกคนผ่านได้ถ้าได้แนวทางไปแต่ของข้างในในบางคนเนี่ยผมเข้าใจเลยว่าคุณทำไม่ไหวสิ่งที่ผมอยากบอกนะที่บอกไปเมื่อครู่ก็คือทำสามอย่าง เอ็ม ดี เค crit rate crit dam นะแค่นี้ก็สุดยอดแล้วและตัวที่เราจะใช้เนี่ยก๊อป skill ให้เต็มเลยนะครับและของพวกนี้ครับมันก็ไปใช้ในตัวถัดไปได้เช่นเจเมดิโอยังไงทุกคนต้องทำอยู่แล้วเป็นธรรมดาอาเซตผมแนะนำเป็น speed นั่นแหละแต่ crit rate เนี่ยมันจะเหมาะกับการแบบเปิดมาทำให้เราติด crit เลยทันทีนะครับเพราะว่าชิ้นเล็กจะสำคัญในตอนเปิดอันนี้แล้วแต่คนว่าคุณจะใช้หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าดีนะนะครับถ้าเลือกคุณมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณได้ critical สิบเลยอันนี้ก็ดีแต่การแบบประสานของ อ่าจูเลียกับวิลเลียมใช่ไหมประสานของเขาตายเลยอย่างเงี้ยแบบติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์ไงก็แตกใครที่มีงบประมาณพอแบบโหดๆมากนะครับของจูเลียก็ทำกันคีไปด้วยนะครับผมกันคีให้ร้อยไปเลยก็จะมีแค่กันคีคี dam คี rate แล้วก็ เอ็ม ที เค ครับทุกคนสามารถทำได้เพราะว่าเวลาเราตีบวกชิ้นขึ้นมาเนี่ยมันจะมีชิ้นที่ห้าเห็นไหมครับเออ stack ที่ห้าขึ้นมาเนี่ยเออเราก็รีหามาด้วยยิ่งดีมันเป็นกิจกรรมเหลืออีกแปดวันเนาะคุณต้องแลกทุกวันนะครับห้ามพลาดใครที่เป็นสายฟรีหรือสายอะไรก็ตามเนี่ยอย่าลืมนะครับอันนี้ทุกวันอันนี้ทุกคนน่าจะทราบดีหรือว่าใครที่ยังไม่ทราบผมก็ขอเตือนไว้ก่อนเผื่ออ่าถ้าไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะเตือนช้าไปนิดนึงอ่ะเนี่ยครับ นี่มันจะเป็นของที่สามารถเลือกได้วันละสามชิ้นแลกทุกวันห้ามพลาดนะครับห้ามลืมด้วยในเวลาสิบวันคุณได้สามสิบชิ้นเกือบเกือบสามเซตที่ทำเต็มได้อะเออแต่ตังค์ไม่ต้องสนใจเดี๋ยวมันหาได้เรื่อยๆนะครับตอนนี้อาจจะหาลำบากแต่นั่นแหละเราต้องเตรียมของซ้ำไว้เยอะๆครับเพราะมันเลือกได้มันคุ้มกว่าเราฟาร์มเองเยอะมากนะครับผมก็ในช่วงนี้เราฟาร์มแต่วาเนซ่ายาวๆเลยครับกิจกรรมพักหน้าร้อนพักใจเลยเนี่ยเออเอาให้เยอะๆเลยครับแล้วก็มาพยายามหาออฟที่ห้าถึงคุณอาจจะหาของสี่เซตไม่ไหวครับชิ้นที่ห้าคุณหาได้ อาจจะใช้ตังค์เยอะหน่อยแต่ผมว่าคุ้มนะในการหาชิ้นที่ห้านะครับนี่ผมก็ยังไม่ได้ตีด้วยซ้ำเห็นไหมครับตีนิดเดียวเองนะก็ค่อยๆหาเอานะครับตรงนี้สำคัญมากๆเลยและคุณท่านผู้ชมเนี่ยก็สามารถผ่านด่านนี้ได้ง่ายเช่นกันหรือด่านในอนาคตหรือด่านไหนก็ตามนะครับโอเคตรงนี้พอจะเข้าใจไหมครับนี่คือหลักสำคัญที่คุณต้องเตรียมของคุณสามารถใช้ตัวไหนผ่านเลยก็ได้ทีเนี้ยแต่อันเนี้ยผมจะแนะนำ ผ่านง่ายกว่านะครับทีมอื่นแน่นอนแอตตาไม่ต้องมีเลยใช้เซลลี่โนเอลชาร์ลอตลาเดสชาร์ลอตศูนย์ดาวด้วยเลยนะครับใส่ของเน้นเลือดเข้าพอ นะขอให้มีเลือด นี่ครับขอให้เลือดสี่ไปเลยครับเมื่อก่อนผมว่าจะทำให้มันมี def ใช่ไหมแต่ตอนนี้เลือดสี่คุ้มกว่านะครับใส่แบบนี้ได้เลยไม่ต้องตีบวกไม่ต้องทำอะไรมากนะครับหาแค่ชิ้นนั้นมีเลือดมีการคิมีดาอ่าพวก def พอเลยอันนี้ผมไม่ได้ค่อยตีอะไรมากนะครับเพิ่งจะเพิ่งตีมาล่าสุดปกติก็ไม่ได้ตีมาอยู่แล้วเพราะว่าตีตัวหลักยังไม่เสร็จเลยเช่นแอตตาเพิ่งเสร็จไปทำ damage พลังแสนไปโคตรลำบากเลยนะครับมันก็เลยตกตัวนี้ทำได้ของน้อยๆแต่อย่าบอกว่าของแค่นี้มันก็สามารถที่จะยืนได้แล้วศูนย์ดาวก็ได้นะครับบอกไว้ก่อน การ์ดมันก็เป็นการ์ดอะไรก็ได้ไม่ต้องใช้การ์ดมันก็ได้นะครับจะใส่การ์ดแสงจันทร์ก็ได้อะไรก็ได้นะครับเพราะว่าการ์ดของมันน่ะมันจะไป พี วี พี ซะมากกว่า พี วี อี ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับส่วนลาเดสก็ก็คือของเหลือ ของเหลือทั่วไปเลยครับ ขอให้มี def สองหมื่น กับ เอ็ม ดี เค เหลือสักหน่อยก็เพียงพอแล้วเนี่ยผมใส่สามชิ้นแค่นี้เอง นะครับไม่ได้ตีขึ้นอะไรด้วยเห็นไหมครับเป็นชิ้นเปล่าๆเลยครับทุกคนมีบางชิ้นที่ตีไปบ้างแต่รวมๆแล้วก็เป็นชิ้นธรรมดานะครับที่โยกมานะเซตข้างในก็จะเป็นนี่อ่าพวกสร้อยพวกอะไรก็ def ทั้งนั้นนะครับขอให้มาสร้างโล่มายืนมาอะไรทำก็ได้นะครับแล้วก็อัพ skill ไปสี่เนาะ อ่าแต่ปกติเราอัพห้านะเออแล้วก็เซลลี่ไม่มีเซลลี่ก็ใช้โกดได้ หรือจะใช้แอตตาไปเลยจะดีกว่า แอตตามันจะช่วย save คุณได้เยอะมากนะครับทำแค่ def ประมาณสัก สองหมื่น สองหมื่นสอง สองหมื่นสาม ผ่านสบายทุกคน เพราะว่ามันจะช่วยตอนปิดได้ด้วยนะตอนจบตอนปิดอันเนี้ยก็คือเน้นโนเอลตัวเดียวไปเลยนะครับสบายๆนะครับแล้วก็ถ้า save หน่อยก็กินอาหารเพิ่มคีไปได้นะในกิจที่แล้วเนาะได้คีมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ผมไม่ต้องกินแล้วเพราะว่าคีเยอะจัดแล้วนะครับอ่าแล้วก็ตั้ง auto ประมาณนี้ครับก็คือ ulti ไปเลยครับนะตั้งประมาณนี้ครับเดี๋ยวมันจะ auto เองนะปะดูกันว่าเป็นยังไงครับ ลุยครับผมโอเคครับเปิดมาก็ทำการ ulti เพื่อเจาะเกาะและการให้ทำให้เราแบบถึกขึ้นด้วยนะครับ แซลลี่ใส่อะไรก็ได้ครับให้มันถึกก็ได้ไม่ต้องใส่ speed ก็ได้ครับนะขอให้มันยืนได้พอ อ่าสร้างโล่ไปครับ หกหมื่น ทำไมสร้างโล่แรงจังเลยครับอันนี้แค่นิดเดียวเองใช่ไหมครับเพราะว่า อ่าอ้าว <laughs> อธิบายยังไม่จบเลยตายแล้วนะครับ อ่ะนี่ก็คือความแรงมันแต่จริงๆอ่ะตอนจบมันก็คืออ่า ulti มันไม่เกี่ยวนะมันจะไปจบตอนท้ายๆคือแบบสวนสวนตลอดเลยครับโล่มันจะสวนอ่ะเดี๋ยวผมอ่าเอาของออกบางชิ้นให้นะครับเพราะว่าอันนี้อาจจะของเกินบางคนด้วยผมเข้าใจนะว่าเอ้ยพี่โอ้โหมันโหดเกินไปวะเพราะว่าของพี่มันโหดเกินไงอ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูก็ได้ครับผมอาจจะเอา crit rate ผมออกไปก่อนก็ได้ครับประมาณสัก สี่หมื่น ทุกคนน่าจะทำไหวนะแต่ผมคิดว่าอาจจะเกือบเกือบผ่านนะอันเนี้ยเออถ้า ห้าหมื่น นี่คือชิลอยู่แล้วเนาะอ่ะประมาณนี้ครับ crit dam สักเก้าสิบเนี้ย crit rate แล้วก็ เอ็ม บี เค สี่หมื่น นะน่าจะพอที่จะทำได้แล้วเมื่อกี้ที่ไอลาเดฟมันแรงจน หกหมื่น ได้เพราะว่าไอตัวเนี้ยมัน buff นะครับแซลลี่มัน buff นะ buff buff เวทเยอะ นะจริงๆมันต้องแนะนำไอแซลลี่เนี่ยเพราะว่ามัน buff เวทสูงเนาะใส่ Ghost ได้นะครับที่บอกไปใส่ Ghost ได้เนาะและ Ghost ก็คือ buff skill สองก็พอนะครับอ่าตัวลาเดสเนี่ยมาทำแค่ยืนนะครับผมมายืนเฉยๆมาสร้างโล่อะไรเงี้ยเพื่อให้โนเอลเขาสะท้อนได้รัวขึ้นนะครับถ้าบอลมาตีนะแต่ถ้าเกิดไม่ตีเอา safe safe หน่อยเอาริวมาก็ได้ครับมาแปะเพิ่ม damage หรือตัวไหนก็ได้ที่มันแปะ damage เช่นโลตัสก็ดีเหมือนกันครับนะได้หมดเลยนะเดี๋ยวผมลองก็ได้ครับมามาลองดูกันผมไม่ใส่ของเลยนะโลตัสผมก็โยกมาใส่เลยอันนี้ นะศูนย์ดาวก็ได้ครับโลตัสริวได้หมดตัวไหนที่มันสามารถแปะเพิ่ม damage ได้ยิ่งดีอันนี้ผมไม่รู้จะตีเข้าหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับผมถอดของโนเอลออกไปสองชิ้นน่ะทำให้ตัดผมหายไปเยอะมากนะครับ แต่ผมอยากให้มันเป็นแนวทางทุกคนเนี่ยผ่านได้ นะสองดาวโนเอลยังผ่านโอเคนะครับถ้าตัดมันถึง อ่า อันนี้ติดโอเค ผมแนะนำนะฟาน่าเนี่ย ถ้ามันปาดแล้วล้างล้าง barrier เราอะให้รีทิ้ง นะครับอันนี้ผมไม่โดนล้างเห็นไหมครับโนเอลยืนได้ถ้ามันล้างปุ๊บให้ให้รีใหม่นะครับดีมาก อ่าโลตัสก็ตีธรรมดาไปครับ ulti ไปนะเพิ่ม damage ที่ได้รับแล้วก็โนเอล ulti ไปเลยครับ เอาให้ตัวกลางมันเกือบตายอ่ะ ปึ้งอ้าวตายเลยครับ <laughs> ไม่ได้เกือบตายครับตายเลย แต่ถ้าว่าบึ้มไม่ตายเนี่ย เราสามารถสร้างโล่ได้แล้วก็สะท้อนไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวมันตายพร้อมกันเอง ตอนนี้ผมแนะนำให้คุณหาจังหวะเอาเองแล้วกันเนาะที่เหลือ อ่ะ อันนี้ทั้งหมดก็คือแนวทางที่มันจะผ่านได้นะครับ ริวเมื่อกี้ผมก็ลองไปแล้วนะครับริวผมลองไปแล้วผ่านได้หมดเลยครับในในรูปแบบเดียวกัน แล้วก็ใครที่แบบอุ้ยตัดไม่ถึงเนี่ย มันสามารถใช้วิธีคือเปิดมารี รีให้มอนมันตีแต่โนเอลให้ได้นะครับ แล้วฟาน่าห้ามล้างอ่าล้างโล่ล้าง barrier นะครับ และให้มันสวนไป เลือดมันจะมินมินหลอดนะครับ แล้วค่อย ulti ไปเนี่ยมันจะทำให้เราผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับ ประมาณนี้ก็คือข้อมูลของการผ่านด่านนี้ครับ คุณไม่สามารถจบได้ในครั้งเดียวถ้าไม่มีตัวตีหมู่นะครับ ส่วนใครไม่มีตัวโนเอลเนี่ยก็ใช้แอตตาได้เลยครับ ผ่านง่ายกว่าอีกนะ เพราะแอตตามันแค่แปลงร่างเนี่ยคุณสามารถปั่นเขาตายได้เลย โดยครับ โดย คุณสามารถใส่ แสงจันทร์นะครับสองดาวก็ได้กี่ดาวก็ได้ครับ ใส่ไปเลย เพราะว่าแสงจันทร์จะได้เกราะป้องกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าถ้าใครเริ่มมาก็ สี่สิบ ห้าสิบ ก็เยอะแล้วนะครับ ไม่ต้อง ห้า หก ดาวนะไม่จำเป็นนะ เออ มันแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะแล้วนะ อ่าคุณสามารถใส่การ์ดนี้ได้และ status นะครับ ผมลองแล้วครับ คุณสามารถ อ่าทำตัดนี้ได้ครับประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นี่ผมถอดให้ดูเลย มันใส่ตัดประมาณนี้ได้ครับ นี่คุณใส่ตัดประมาณนี้ได้ ผ่านได้แน่นอนนะครับ ให้เน้นแค่ def ประมาณ สองหมื่นห้าพัน เอ ที เค สองหมื่น ขึ้นไป crit rate จะเท่าไหร่ก็ได้ครับ เอาที่ไหว แต่ crit dam เอาให้เยอะๆเลยครับ ตัดผมน้อยนิดนึงครับ เอาสักประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะทุกคน สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นห้าพัน ทำไหวทุกคน ผมรับประกันทำไหวทุกคนนะ ถ้าคุณค่อยๆทำตามพวกผมกันนั่นเองนะ มาลองดูครับอของประมาณนี้ครับ อย่างน้อยๆอยากให้เป็นแนวทางนะปะ auto ได้เลยครับ รีหลายๆรอบก็ได้ อย่างน้อยตี้นี้แหละเป็นตี้ที่ผ่านง่ายๆนะครับ มาดูกัน หรือจะใช้ตี้แบบเขาแนะนำกันก็ได้ อันนี้ผมรู้สึกว่ามันง่ายดี ก็เลยแนะนำกันมานะครับ มา สร้างโล่ครับ ฟาหน้าไม่ล้าง โอเคครับ สวย นะ ก็ให้โนเอลเขาแบบทำให้เลือดมันต่ำไปเรื่อยๆครับ ไม่ให้เลือดมันโดนฮิวอ่ะ เนี่ยมันจะมีเด้งฮิวเห็นปะ เออไอตรงเนี้ยที่มันปวดหัวมากเลยเด้งฮิวเนี่ย โอเค สวนไปครับ โอ้โห เกือบตายแล้วนั่นน่ะ โอเค อ่ะ ถ่ายเลือดไปเรื่อยครับ โอเค อันนี้โดนล้าง barrier หรือเปล่า ไม่โดนนะครับ แอตต้าปาดตัวหลักไปตัวกลางครับ ตอนนี้ฟาน่าเลือดแค่นี้โอเคเลยครับ โอเคเลย แล้วก็เดี๋ยวรอเลือดแอตต้าเลือดน้อยลงนะครับ เลือดต่ำๆ แล้วก็ skill สองปาดได้เลยครับทุกคน อ่า เอาหัว ulti หน่วยมาอีกแล้วครับ ฟาน่าแตกครับ ปาดต่อเลยครับ เรียบร้อย เห็นไหมครับ มัน auto ได้เลยสบายๆนะ จังหวะแอตตาแปลงพอดีนะครับ ประมาณเลือดสองหมื่นห้าพันผมแนะนำเมื่อกี้สองหมื่นเจ็ดพันมันเกินครับ จริงๆมันต้อง เลือดต่ำแบบเมื่อกี้เลย ตั้งแต่แรกเลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับอ่าแล้วก็ ulti ของแอตตามันทำให้ตัวกลางไอตัวอะไรนะ มันจะโดนยั่วยุ เออเวโต้เวโต้นะ มันโดนยั่วไปมันก็เลยต้องตีแอตตาแล้วเลือดมันก็เลยต่ำนะครับ ฟาน่าก็ล้างโล่จังหวะพอดีด้วย เออ ก็ลองลองพิจารณาดูในตี้นี้นะครับนะรับรองว่าผ่านง่าย คุณอาจจะไม่ต้องใช้ลาเดส ใช้ตัวอะไรที่มันแปะปั๊บก็ดีเหมือนกัน นะครับ ให้โนเอลเราได้แบบบึ้มเลย เพราะว่ามันมีจอเกาะของไอชาร์ลอตจะใช้วิลเลียมก็ได้ใช้อะไรก็ได้นะครับ แต่ห้ามใช้ heal เนาะมันจะไม่ได้สามดาว โอเค ทุกคนหวังว่าจะได้แนวทางไปนะครับ โอเค ต่อมาด่านที่สี่นะครับผมบอกเลยว่าด่านนี้ไม่ยากสำหรับหลายๆคนนะครับ เพราะว่าผมได้ตัดมาแล้ว ตัดที่เราต้องทำนะครับ นี่เลยฮะ เราใส่แค่ เอ ที เค ไปเลยครับ ไม่ต้องตีบวกเลยนะครับ แค่ เอ ที เค ตรงนี้มา แล้วก็มีแบบ def ก็ดีนะครับ แบบ cri อะไรเงี้ย เราต้องการแค่ เอ ที เค อ่า cri dam แล้วก็ cri rate พอเลยครับ เราขอให้มันแปลงร่างแล้วก็ปาดทีเดียวจบ cri อ่าพวก def ไม่ต้องก็ได้นะครับ อันนี้คือการ์ดแอตตาไม่ต้องใส่นะ ใส่การ์ดอ่าเพิ่มสกอร์แสงจันทร์ทุกคนน่าจะมีนะครับเอาไปเลือกมาได้เลยใครยังไม่มีอ่ะศูนย์ศูนย์ก็ได้ครับหนึ่งดาวก็ได้ได้หมดเลย แต่ว่าเราอาจจะต้องดัน def ขึ้นมาไม่ให้มันตายตอนที่ยามิปาดรอบสองนะครับเออแค่นั้นเลยครับขอให้มันยืนไหว นะครับถ้าเป็นไปได้คือทำได้เยอะยิ่งดี นะตรงนี้ผมแนะนำให้ใส่ก็ดีนะผมแบบแค่ถอดให้ดูเฉยว่าตัดตรงนี้มันพอจริงๆนะครับสักสามหมื่น up อ่าแต่ผมจะใส่เสริมอีกชิ้นหนึ่งแล้วกันนะครับ ปึ้งนี่ cri dam เจ็ดสิบเก้าแล้วก็เก้าสิบเอ้ยตัดอันเนี้ยผมผมผ่านแล้วนะ อันเนี้ยผมทำผ่านแล้วนะครับ แต่อันเนี้ยผมจะให้คลิปนี้มันเร็วขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวมันต้องรีหลายรอบ เพราะว่ามันไม่ค่อยติดคริทุกคน <laughs> ขนาดแบบคริเยอะไม่ค่อยติดเลย ผมดูไม่ค่อยดีด้วยนะฮะ อ่า ผมใส่ได้แค่สองชิ้นครับ ที่เหลือก็ เอ ที เค ล้วนเลยครับ นี่ตามนี้นะครับ นะ ดูตามได้เลย โอเคนะครับ ตัดประมาณนี้น่าจะพอทำไหว แล้วก็มีโอกาสผ่านสูงแน่นอนนะครับ ส่วนทีมครับก็คือริว ฟินแลนด์และชาร์ลอตครับ ขอให้ชาร์ลอตเนี่ยได้อัพ skill ที่สองสักหนึ่งทีนะครับ แล้วก็มีการ์ดด้วย ไม่มีไม่เป็นไรนะฮะ ไม่ต้องก็ได้ นะ ใส่การ์ดเซลลี่ก็ได้ครับ ฟินแลนด์ใส่เซลลี่ก็ได้ ริวก็ไม่ได้ใส่ของอะไรนะครับ ใส่แค่ให้มันยืนอะแต่ว่าจริงๆแล้วคือไม่ต้องใส่เลย คือถอดไปเลยก็ได้ครับ เพราะว่ายังไงฟินแลนด์มันเร่ง turn ให้ทีมมันได้แบบ skill อยู่แล้ว สุดท้ายแอตตาจะเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ด่านนี้ไม่ต้องแบบเหลือทุกตัวครับ นะ ไม่ต้องเหลือทุกตัว ขอให้ ให้มันแบบ เอ่อสามารถที่จะ buff ได้ก็พอนะครับ แปะติดไหมครับ อ่า แปะติดครับ ปึ้ง อ่า เรียบร้อยครับ แล้วก็ป่าเพิ่มดา เพิ่มป้องกันเนาะ พอไม่ใส่การ์ดมันจะไม่มีป้องกันนะครับ อ่ะ ulti ครับ ปุ้ง โอ้โห อันนี้คือไม่ cri นะฮะ อ่า เดี๋ยวรีสักรอบครับ เนี่ยต้องรีหลายรอบ ขนาดนี้ผมใส่ เอ ที เค สูงแล้วเนี่ย ยังไม่ค่อยติด cri เลยฮะ อ่ะ อีกสักรอบครับ วนไปเรื่อยๆเลย มีโอกาสผ่านแน่นอนนะครับ ใครที่ไม่มีแม่มดไม่มีไม่จำเป็นแล้วครับ ใช้ทีมนี้ผ่านชัวร์ อันนี้ผมลดตัดมาให้แล้ว เพราะว่า ไอ ดี ของผู้ชมที่ส่งมา เขาไม่ไม่อยู่ให้ผมยืนยันแล้วผมก็ไม่ว่างจังหวะพอดีอ่ะนึกออกปะเออเนี่ยตายละ คือตอนผมทักไปเขาก็ไม่อยู่ สายฟรีอ่ะผมว่าจะมาผ่านให้ดูนะแต่ว่าช่วงเวลาออนไลน์ของเราไม่ตรงกันนะครับเขาไม่อยู่บ้างไม่มีอยู่ยืนยันอ่ะเออยืนยันไม่ได้ นะครับก็เลยต้องเอาถอดของให้ดูนะครับอันนี้ก็คือผมคิดว่าทุกคนน่าจะพอทำไหวนะ เอ ที เค สามหมื่น crit rate crit dam พอเลยฮะ ต่อมาด่านที่ห้านะครับเงื่อนไขของเขาก็คือรอดชีวิตทุกคนแล้วก็ใส่สายเทคนิคคือสายสีฟ้าสองคนนะครับสองตัว งั้นเราก็จะถอดตัวเอาเป็นโลตัสมานะครับแล้วก็เป็นฟินลันก็ได้อ่ะลักก็ได้นะครับมองหน้าฟินลันตลอดเลยครับคือมันจะใช้ตัวไหนก็ได้แล้วเพราะตอนนี้เราเอาแค่โนเอลมาสร้างโลกก็หนาเตอะแล้วนะเออจะเป็นชามี่ก็ดีนะครับ ถ้าเกิดไม่ใช้ชามี่ก็จูเลียส safe กว่าเป็นไดมอนด์ก็ได้ครับคู่นี้น่าจะสุดกว่าเนาะอ่ะเดี๋ยวผมลองใช้คู่นี้แล้วกันนะครับของที่เราจะใส่ก็น่าจะไม่ต่างจากเดิมมากคือแท้งเลยครับ อ่าใส่ถึกอ่าของของโลตัสผมก็ใส่แท้งเหมือนกันนะครับแบบถึกๆเลยอ่ะผมใส่ประมาณนี้นะครับไม่ค่อยมีของ มันมันใส่อยู่ทีมหลักหมดแล้วนะฮะ อ่ะต่อมามาดูกันเลยครับว่าเราจะผ่านได้หรือไม่ กับทีมสีฟ้าของเรานะฮะ สองตัวนี้โนเอลสร้างโล่หนาๆได้เลยครับทุกคน แอตตาผมใส่เหมือนเดิมนะครับ damage เหมือนเดิมเลยจะใส่แท้งเหมือนเดิมก็ได้นะครับ เพราะว่าด่านนี้เราแปลงร่างก็น่าจะป่าตุยได้เลยเพราะว่าบอสมันค่อนข้างเปราะด้วยนะใส่ชาร์ลอตก็ดีนะเออชาร์ลอตฟ้านะครับ แต่ผมจะใช้คู่นี้เหมือนเดิมนะครับทุกคนน่าจะพอมีนะตีประมาณนี้ครับ จริงๆก็ไม่ต้องแอตตาก็ยังได้นะรับประกันความเหนียวนะฮะ โอเค มาดูกันจ้า จริงๆก็ใช้ฮิวก็น่าจะ safe ดีเนาะค่อยๆไถไปเรื่อยๆอ่าเปิดมาเราก็ ulti ก่อนเลยฮะ ulti ไปเดินแรกจากนั้นก็สร้างโล่ที่ตัวเอง จะได้สะท้อนแรงๆครับแอตตาปั่น เพื่อเพิ่ม damage ตีมา อุ้ยถ้าตีโนเอลสวยหน่อยตีมาหน่อยดิ skill คู่ลด speed ฮะ นี่เราแปะ buff ได้เต็มที่ อ๋อแปะลด speed ไม่ได้เหรอเนี่ย อ่าตีโนเอลมาเรียบร้อยครับโดนหนึ่งช็อตแล้วก็แปะเพิ่มระยะ buff ฮะ ปั่นไปเรื่อย ulti เลยแล้วกันนะครับช็อตนี้โป๊ะโอ้โหแน่นแน่นแน่นตัวมันแน่นจริง ตีธรรมดาฮะ ตรงนี้น่าจะค่อยๆปาดได้แล้วฮะ ติดสถานะไม่ติดเนาะ มันกั้นสถานะครับ โอ้โหโนเอลตีแรงมากเลยทุกคน แรงจัดเลยอะ แล้วก็ปั่นเพิ่มได้อีกครับ ulti ก็ได้ปั่นก็ได้ตอนนี้ ยั่วไม่ติดครับผม ulti มาครับ โอ้โหไม่เข้าครับผม เข้าแต่เข้าโล่ทั้งนั้นเลยฮะ แล้วเราสามารถสร้างโล่ได้อีกทีหนึ่งครับ นี่ไงแสนหนึ่งตีเข้าปะละมานี่ ซีซีก็มาเลยฮะ แปะ buff เพิ่มครับ อ่า buff มาครับ ตีธรรมดาไปเลยครับแอตตาก็ปั่นเหมือนเดิม ไม่ทำอะไรมาปั่นเฉยๆปั่นเพิ่ม damage มีหน้าที่แค่นี้เหรอเนี่ย ปึ้งมาสะท้อนกลับครับ ยังไม่ตายอีกยังเหลือยังเหลือ speed ไม่ติดครับ โอ้โหจะตายแล้วครับแล้วผมก็ skill คู่ไปเลยครับเรียบร้อย อือหือด่านห้าง่ายมากเลยโอ้โหด่านห้านี่ง่ายสุดแล้วป่ะถ้าที่เล่นมานะครับรู้สึกว่าด่านอื่นนี่คือแค่สอง สามกับสี่แหละส่วนใหญ่นะครับสาม สี่ สองก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะฮะใช้โนเอลได้เหมือนกันอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมน่าจะพอผ่านกันได้แล้วใครที่ยังติดอยู่ยังแบบไม่ไหวอีกสามารถถามใต้คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมมีคลิปแยกมาให้ก็ได้หรืออาจจะสอน พิมพ์พิมพ์ใต้เมนต์ให้นะครับว่าใช้อะไรได้บ้าง โอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับหวังว่าจะได้แนวทางและเทคนิคกันไปนะครับงั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีทุกคนด้วยฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายจ้า